ถ้าไม่เกิดความต้องการมันยังไงก็ข้อหนึ่งก็ไม่ไม่ได้ขายจริงไม่จริงเออนะมาข้อที่สอง เออมาข้อสอง เออมาข้อสอง ข้อสองนี่เป็นเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อสำคัญนะเออข้อหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้ความต้องการลูกค้ายังไงก็ไม่ได้ขายจริงไหม นะมาข้อสองความเชื่อ เออข้อหนึ่งไม่ซื้ออีก ข้อหนึ่งก็ไม่ซื้อความต้องการของลูกค้าไม่มี แต่ข้อสองไม่แน่อาจจะซื้อ เออข้อสองแน่อาจจะซื้อเออมาอยู่ที่ท่านจะพัฒนายังไง อืมข้อสองความเชื่อเกิดจากอะไร เออเกิดจากอะไรที่เราจะสร้างความเชื่อให้เขาหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของการเออเขาเรียกให้สรรพคุณอ่ะ ให้สรรพคุณสินค้าไปนะว่าเออมันแก้ไขปัญหาของเขาข้อหนึ่งนี้ สมมตินะ ข้อหนึ่งจริงๆเราเห็นว่าข้อหนึ่งเขามีปัญหาอยู่แล้วแต่เขาไม่ซื้อไง เออขายความต้องการเขาก็ไม่เอาเพราะว่า เราสร้างความเชื่อเขากับเราไม่ได้ไงข้อหนึ่งนะเออมันมีมาผลข้อที่สองคือความเชื่อเขาเรียกอะไร เราขายเรื่องของ fact fact ไม่ให้ fact เขาไม่ซื้อ fact เขาไม่ซื้อเรื่องสรรพคุณที่จะมาดูแลเขาเขาไม่ซื้อ เอ่อเพราะนั้นเราต้องมาเรื่องของการเรื่องของ story เออเขาเรียกขาย story ขายความเชื่อนะเออ ศาสตร์ข้อหนึ่ง ความต้องการลูกค้าก็ยังไม่ซื้อนะ ทั้งทั้งที่มันมีเอ่อมีอะไรทั้งที่ลูกค้าก็มีปัญหาก็ไม่ซื้อเขาสึงเออ เพราะเราไปขายเรื่องของเอ่อสรรพคุณสินค้าให้เขาว่าจะไปตอบโจทย์อย่างนั้นอย่างนี้อะไร ลูกค้าก็ยังไม่ซื้อ เราต้องเราเปิดในข้อสองสร้างความเชื่อแบบเรียกว่า story คนเดี๋ยวนี้เขาซื้อสินค้าด้วยซื้อด้วยเรื่องราว สังเกตไหมเอออย่างเหมือนกับอะไร ของอาบังจำจำอาบังได้ไหมอาบังที่เขาขายอ่า พวกปลาปลาหมึกย่างปลาหมึกพวกปลาอะไรพวกนี้ ปลาหมึกปลาที่เขาทำแพ็คเป็นถุงๆอ่ะ เอออาบังอาบังขายเอออาบังไม่ได้ขายปลาหมึก แพ็คเท่าไหร่แพ็คเท่านั้นเท่านี้อ่ะเออแพ็คเออแพ็คละร้อยสองแพ็คสามแพ็คสองร้อยสี่แพ็คเป็นราคาไทยเอามาซื้อสิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็คเขาไม่ขายนะอาบัง เอออาบังไม่ขายอาบังจะขายเรื่องราวของปลาหมึก เออปลาหมึกเอามากว่าจะมาเป็นปลาหมึกเป็นแพ็คเป็นแห้งเป็นเอามาเอ่ออบมาย่างเนี้ย จะเล่าเรื่องของปลาหมึก เออไปชาวประมงออกมายังไงเออลากออกมาไงเสียแล้วต้องมาทำการตากอะไรแล้วแต่กระบวนการของปลาหมึกมันอยู่ในฤดูกาลไหนออกไข่ช่วงไหนช่วงไหนเป็นเล่าเรื่องปุ๊บเสร็จแล้วก็บอกอ้าวใครมาสนใจเอามาปลาหมึก เออพันห้าร้อยอย่างเงี้ยโหยังมีคนซื้ออยู่นะพันห้าร้อยนะนะแทนที่จะขายแพ็คสองสามร้อยไม่ขายอ่ะ ขายทีละพันห้าแต่มีคนซื้อนะ เออยังมีคนซื้ออยู่นะเห็นไหม เพราะว่าขายแล้วเรื่องราวมันโอ้โหมัน มันมีคุณค่าไงเนี่ยเขาเรียกว่าขายความเชื่อ อ่าข้อสองนี่เขาเรียกขายความเชื่อเขาเชื่อไงก็เรื่องราวฮะทรงแล้วโอ้โหคนซื้อไปแล้วก็ได้ของไปแล้วก็โอ้โหมันมีคุณค่าไงโอ้ได้กินปลาหมึกกว่าจะเป็นปลาหมึกให้ได้นะมันกว่าจะมาถึงนะเห็นไหมนี่คือเขาขาย ขายแบบไม่ขายเนาะเออถ้าขายไม่ขายนะเออขายเรื่องราวอ่ะแต่ไม่ได้ขายปลาหมึกนะเสร็จแล้วดึงปลาหมึกปุ๊บอ่ะคนก็ คนเขาเอฟมาเลยซื้อแล้วขายขายเนี่ยสำคัญ ยุคการขายตอนนี้ต้องขายแบบนี้นะขายแบบอาบังนี่แหละเออเนี่ยขายขายความเชื่อ ขายความเชื่อขายเรื่องราวขาย story เพราะว่าขายข้อมูลเมื่อกี้ความต้องการลูกค้าคือ fact เท่ากับมันแค่แบบแค่ telling เฉย แต่ story คือเท่ากับ selling นะฟังให้จบไปนะ fact เท่ากับ telling ก็คือข้อมูลสรรพคุณสินค้าเท่ากับประโยคบอกเล่าเฉยๆการตัดสินใจผู้บริโภคยังไม่เกิด เออแต่เมื่อไหร่มี story ให้ฟังเออโอ้เกิดจินตนาการเลย เออเกิดจินตนาการเท่ากับ selling คือเท่ากับเป็นการปิดการขายภายในตัวสุดยอดไหมนี่คือการขายรูปแบบนี้เนาะนี่สำคัญ เออเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาใช้ในข้อสาม สี่ ห้าอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูข้อสาม